6 ข้อควรระวังในตลาด Bitcoin ก่อนที่โค้งตุลาคมจะถึงจุดสุดท้าย สัปดาห์นี้ Bitcoin กลับมาอย่างร้อนแรงทำให้ราคาฟื้นยืนเหนือ 110,000 ดอลลาร์อย่างสำเร็จ หลังจากที่ฝั่งกระทิงต้องต่อสู้กับการขายออกที่รุนแรงจนสามารถกลับมามีความหวังใหม่ ในตลาดอย่างไรก็ตาม การเตรียมรับความผันผวนกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของเดือนตุลาคม คาดคิดการผันผวน ตามที่นักเทรดนามแฝงซีไวพินูเอลกล่าวว่า ตลาด Bitcoin อาจจะเผชิญกับการผันผวนรุนแรงในช่วงสุดท้ายของเดือนเพราะกำลังจะเกิด Short Squeeze ที่ระดับราคา 116 ดอลลาร์ 000 117 000 ทำให้เกิดความไม่สมดุลในฝั่งซื้อขณะที่ฝั่งขายก็มีช่องว่าง CME Gap ที่ยังไม่ถูกปิด จึงเป็นเหตุ ให้ราคา Bitcoin อาจดิ่งลงไปถึง 107,000 ดอลลาร์ก่อนที่จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว โอกาสที่เกิดขึ้น ตามที่นักวิเคราะห์เทพิโลสกล่าวว่า ระดับราคา 112,000 ดอลลาร์ เป็นจุดสำคัญที่ Bitcoin ต้องฝ่าขึ้นไปในช่วงที่สงครามการค้ากำลังทุเลาลงระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนขณะเดียวกัน ตลาดทองคำกำลังมีการพักฐานเกิดขึ้นทำให้นักลงทุนหันมาสนใจตลาด Bitcoin หรือสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้ง ความเสี่ยงที่ควรระวัง ถึงแม้ว่า Bitcoin จะฟื้นตัวกลับมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมา แต่นักเทรดหลายคนก็ยังคงระวังตัวอยู่ เพราะไส้เทียนของวันที่ 10 ตุลาคม วันล้างพอร์ตใหญ่ บน Binance ยังไม่ถูกเติมเต็ม และราคายังอยู่ต่ำถึง 102,000 ดอลลาร์อยู่ในขณะนี้ทำให้นักเทรด เช่นโรมันคิดว่า Bitcoin อ่อนแอลง และอาจจะต้องลงไปถึงไส้เทียน 102,000 ดอลลาร์อีกครั้ง ข้อมูล CPI และเฟดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พิเศษ เพราะข้อมูลดัชนี CPI จะถูกเผยแพร่ในวันศุกร์ ซึ่งเป็นครั้งแรกในอีก 5 วันที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา เฟด จะประชุมเกี่ยวกับการปรับอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตลาดคาดว่าจะมีความเป็นไปได้สูงถึง 98%หาก CPI ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับสินทรัพย์เสี่ยง การกลับมาของเลเวอเรจตามข้อมูลล่าสุด เลเวอเรจในตลาดฟิวเจอร์กำลังกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่นักเทรดถูกล้างพอร์ตไปมากมาย แต่ก็ค่อยๆ กลับมาใช้เลเวอเรจในการเทรด Bitcoin อีกครั้งถึงแม้ว่าความคาดหวังว่าราคาจะพุ่งรุนแรงอยู่ในระดับต่ำ แต่ถ้าตลาดยังคงเชื่อมั่นและ Bitcoin สามารถยืนเหนือ 110,000 ดอลลาร์ได้อย่างสบาย ความเชื่อมั่นก็อาจจะเพิ่มขึ้น Bitcoin Dominance กำลังแผ่ว ดัชนี Bitcoin Dominance ซึ่งใช้บ่งชี้ส่วนแบ่งการครองตลาดของ Bitcoin กำลังส่งสัญญาณเตือนนักวิเคราะห์ Red Capital กล่าวว่า ดัชนีนี้กำลังจะเกิดความเคลื่อนไหวใหญ่ ในอนาคต และมีความเป็นไปได้ว่าตลาดจะเข้าสู่ Alternate Season ครั้งใหญ่ถึงแม้ว่านักวิเคราะห์จะคาดหวังใน Alternate Season แต่ฟิวเจอร์กลับเผยว่าบรรดาเหรียญท็อป 50 ยังอยู่ในระดับต่ำเช่นเดิม แต่ที่น่าสนใจคือถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดูเป็นไปได้ว่า Bitcoin จะลงไปถึงไส้เทียน 102,000 ดอลลาร์ แต่ถ้า Bitcoin สามารถฟื้นตัวและเกิดการซื้อขายอย่างมากขึ้นราคาอาจจะพุ่งไปถึง 118,000 ดอลลาร์อีกครั้ง คุณคิดว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น ข้อควรระวัง การลงทุนในตลาดการเงินมีความเสี่ยง และอาจสูญเสียเงินได้ จึงควรศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างดีก่อนการลงทุน